สวัสดีค่ะ กิจกรรมการต่อสู้แห่งเมืองลี้ลับเขตแดนน้ำนะคะ อันนี้เป็นของวันสุดท้ายแล้วก็คือบททดสอบความมุ่งมั่นนะสำหรับบททดสอบความมุ่งมั่นก็คือ อันนี้เป็นบททดสอบสุดท้ายไม่มีเทคนิคพิเศษอะไรก็เอาชนะศัตรู โดยเออแล้วก็จบบททดสอบศัตรูก็จะมีดังนี้นะคะ มีการทดสอบสุดท้ายเอ่อการท้าทายสุดท้ายก็จะเป็น The Gang Hilichu หมดเลยนะคุณแบบว่า <laughs> มากันทางเผ่าเลยไหมเนี่ย แล้วก็เป็นรูนโบราณก็จะเป็นผสมผสมกันเป็นระหว่างโนบุชิกองโจรแล้วก็จักรกลนะคะ รวมถึงเอ่อพวกรูนตัว ตัวหุ่นยนต์ทั้งหลายนะ ก็อ่าเราต้องผ่านบททดสอบความมุ่งมั่นแล้วก็เอาชนะศัตรูสะสม สิบห้า ตัว โดยในส่วนนี้ตัวละครทดลองใช้ก็คือเป็นเอ่อเป็นทั้งหมดที่เราเคยใช้มาก่อนหน้านี้นะคะ ก็สามารถเลือกไปได้ตามสบายเลย งั้นเดี๋ยวเราไหนๆในเมื่อเขา <laughs> เขาให้ใช้อะเนาะคุณ อ่า เอ อืม เอาพี่นิวไปก็ดีเหมือนกันนะ แล้วก็ เอ่อ ยังไงก็ควรมีตัวฮิวไปด้วยสักตัวหนึ่งนะคะ จะเอาฟูริน่าไปเล่น เอา เอา เอ เอา เอาเทพไม้ไปดีกว่า แล้วก็หาตัวฮิวหนึ่งคน ตัวฮิว อืม คาซึฮะก็น่าสนใจนะคุณ ตัวฮิว ตัวฮิวเป็นบาบาร่าเหรอ อืม เขาไม่ได้ใส่เบเน็ตมาเป็นตัวฮิว เอานี้ละกันคุณ <laughs> อย่างน้อยก็โอเคอยู่นะ แบบว่าติดตัวฮิวมาตัวหนึ่ง <laughs> เผื่อ เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวก็เหมือนเดิม เดี๋ยวเราเปิดใช้งานรูนโบราณเนาะคุณ แล้วก็เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการชนะให้มากขึ้น แต่ว่าอันนี้โอเค อ่า นาฮิดา แปะให้หน่อย ส่วนซายุนี่เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวต้องการฮิวเมื่อไหร่ค่อยค่อยเติมแล้วกันคุณ อุ๊ย มัน มันเรียบร้อยแล้วอะ <laughs> พี่นิวใส่อะไรคะ <laughs> อ่า พี่นิวเขาก็ใส่อันนี้แหละคุณ เขา เขาไม่มีให้ทดลองเป็น อ่า อาวุธกิจกรรมเนาะ ของ ของเมืองมอน คราวที่แล้ว อืม ไม่เป็นไรคุณวันนี้เลี้ยวมาด้านซ้ายบ้างนะคะ เสร็จแล้วก็นี่เลย มา เออ พี่นิวเขาฮิวตัวเองได้ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยว <laughs> นี่แน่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 จะสั่นตันหน่อยนะคะ <laughs> เรียบร้อยแล้วเหรอ <laughs> ฮิวอันนี้ละกันคุณอ่ะ เสร็จแล้วก็กลับไปที่ห้องเดิมนะคะ เขาให้กำจัดศัตรูสิบห้าตัวทางซ้ายสิ ไปทางขวาอีกแล้วคุณ เสร็จแล้วก็ อ่า เราน่าจะผ่านเงื่อนไขแล้วนะ กำจัด เอ มันไม่ ไม่ผ่านนี่หว่า ยังไม่ครบนะคุณ เพราะว่าศัตรูเหมือนกับว่า อย่างอันเนี้ย กำจัดศัตรูสี่ตัว แสดงว่าห้องแรกเหมือนจะมีห้าตัว น่าจะยังไม่ครบแหละ เอ ยาเอะ เออ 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 <laughs> เมื่อสักครู่นี้คืออะไร แปะน้ำไปเลย พี่นิว นี่แน่ เรายังจำเป็นต้องมีซายุอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวซายุก็จะเหงาเหงาหน่อยนะคะ <laughs> อ่า อันสุดท้ายนี่น่าจะได้ อ่ะ ซายุมา เสร็จแล้วก็ อุ้ย อย่า อย่าแกล้งนาฮิดา นี่แน่ อือหือ ใครแกล้งนาฮิดา มา ใครแกล้งนาฮิดา โดนให้หมด นี่แน่ อย่า อยากแกล้งพี่นิวด้วย <laughs> หุยตัวนั้นมาแล้ว คุณ เดี๋ยวเราต้องเอาจริงหน่อยละ ด้วยการนาฮิดายกบ้านมานะครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วก็อันนี้ นี่แน่ มา ขอยิงแบบทีเดียวได้ถึงสองได้มา อ้าว พี่นิวหมดแล้วเหรอ มามีก๊อกสองนะคะ <laughs> แล้ว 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 โทษ โทษ วิจะกดอันติไม่ทัน <laughs> ใช้เวลาไปสองนาที ซึ่งก็ อ่า เขาให้เราเล่นได้ครึ่งชั่วโมงเลยนะคุณ <laughs> เพราะงั้นก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราเก็บรางวัลเลยนะคะ กิจกรรมก็ไม่ ไม่ยากไม่ง่ายเนาะ ไม่ ไม่ง่ายอะไรนะ <laughs> มันง่าย มัน มันแบบว่าเขามีตัวละครมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้วันที่ลงคลิปก็จะเหลือเวลากิจกรรมอีกสามวันนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ทำก็เร่งหน่อยละกันนะคุณ แล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมใหม่จะเข้าแล้วนะคะ เป็นกิจกรรมในทำนองว่าถ่ายรูปเนาะคุณ ซึ่งกิจกรรมใหม่เดี๋ยวเราอาจจะมาลงช้านิดนึงนะคะ อาจจะแบบว่าควบรวมมาเลยสองวันแล้วค่อยลงทีเดียวอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าอยากมีเวลาไปวิ่ง quest บ้างแล้วอ่ะ <laughs> งั้นก็คลิปนี้มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ